บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้ เนี่ยครับจงได้ รับรู้นะครับ ไปมาราไหว้นะครับจากทีมงาน ของศรราม น้ำเพชร สำหรับงานในคืนวันนี้ก็เป็นงานกำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลบรรจุอัฐิ ให้กับคุณพ่อโอนนะครับฉายอรุณณ บ้านทายาทฉายอรุณ หนองปารัตนะครับ 15/1 หมู่ที่ 7 ตำบลย่านยาวนะครับอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มีคุณแม่ขนมจีนฉายอรุณบุตรธิดา เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรตินะครับในงาน นี้ด้วยความเคารพหมายเหตุคณะเจ้าภาพไม่รับซองของขวัญ และของมีค่าอื่นทั้งสิ้นนะครับงานนี้ถือเป็นงานมงคลงดแต่งกายไว้ทุกข์นะครับนี่ ทางเจ้าภาพให้ทีมงานศรราม น้ำเพชรได้ประชาสัมพันธ์ครับ ขอบคุณพระเอกสมส่วนรุ่งฟ้าครับเนี่ยวันนี้มาเป็นกำลังใจกับหลานสาวหลานชาย นะครับ วัด ยกมือวัด และสำหรับงานนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านแม่ครัวนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมต้มข้าวต้มแล้วครับแม่ครัวของเรารุ่นๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเนี่ย เรียกว่าแม่ครัววัยรุ่น วัยรุ่นเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วครับ ขอบคุณนะครับของดีเมืองปทุมครับ ขนมกุ้ยช่ายนะครับของเจมน อย่าลืมครับพี่น้องสนใจนะครับครีมบางลิสกรีนของพระเอกศรรามตอนนี้ยังจำหน่ายอยู่ครับที่บูธสีม่วงๆครับ
บาสปามิกมาหลังเวทีด้วยครับคุณบาสปามิก
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือ